สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้วันที่สองเมษายนหกห้าครับออกไปไหนไม่ได้ครับที่จังหวัดน่านก็อากาศครึ้มๆก็คงจะออกออกไปทำงานกลางแจ้งคงจะเสี่ยงมากครับเพราะว่าทำงานไม่เสร็จนี่ไปติดอยู่ในป่าในลำบากครับท่านผู้ชม <laughs> พอดีผมจะเข้าสวนยางพาราก็ไม่มั่นใจว่าฝนจะตกหรือเปล่าครับวันนี้ก็เวลานี้จะประมาณเกือบสองโมงเย็นแล้วเนาะน่าจะสองโมงเย็นแล้วครับคุณผู้ชม ดูเวลาก่อนครับสองโมงเย็นแล้วครับนี่ต้องครึ้มครึ้มครับ <laughs> วันนี้ทั้งวันก็เอาไปติดแงกอยู่ที่บ้านนะครับ ออกไปไหนไม่ได้เพราะว่าไปนอกพื้นที่จะเสี่ยงมากครับกลัวฝนไม่ตกแต่มันก็ไม่ตกครับคุณผู้ชมฝนนะเอออย่างนั้นก็ว่ากันใหม่วันพรุ่งนี้ก็อยู่ในบ้านก็คิดถึงท่านผู้ชมทั้งบ้านครับก็มารีวิวเรื่องนี่แหละครับจะเข้าป่าเข้าสวนตอนนี้พกขวานของเราเราทำเป็นด้ามเราทำเป็นด้ามเหล็กแล้วครับคุณผู้ชมทีนี้เราก็ต้องมาลับมีดเขาครับสมัยนี้รับรับความคมของของเขานี่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องใช้น้ำก็ได้ครับนี่ซื้ออย่างนี้มาแล้วครับของดีครับก้อนละร้อยบาทนะครับคุณผู้ชมนี่เกรด เอ นะครับมันจะมีสองหน้าหน้าหยาบกับหน้าละเอียดแล้วก็มาทำแบบนี้ครับคุณผู้ชมรับแห้งๆเลยเลยครับก็ถือว่าใช้ได้ครับแต่ต้องถ้ารับแห้งๆนี่ต้องมีท่อนไม้แบบนี้นะครับมันสะดวกสบายเลยครับเราจะเอาเอาคมมาไว้บนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมคมมาเหลี่ยมๆกับท่อนไม้แบบนี้ครับเราเราก็ทำการรับเลยนะครับนี่ครับแบบนี้เสร็จแล้วด้านนี้เราก็เงี้ยเราถนัดขวาครับนี่ครับทำแบบนี้ครับก็จับตรงนี้หน่อยครับนี่ครับเห็นไหมครับเออทำแบบนี้อ่าส่วนเจ้าตัวไอ้มีดตะขอนี่ผมก็ทำด้ามใหม่แล้วครับด้ามนั้นมีขายครับคุณผู้ชมด้ามแบบนี้ก็ด้ามสำเร็จมีเขามีขายครับแบบนี้ก็ห้าสิบบาทครับเขาทำรูมาเรียบร้อยนะครับแต่รูเราต้องมาแต่งด้วยนะครับแต่งให้มันให้เหลี่ยมมันเข้านะครับใช้สว่านไฟฟ้าแต่งครับใส่ข้างครับใส่ข้างด้านในครับแบบนี้ครับไอ้เจ้าตะขอเนี่ยมันเอาไว้เอาไว้ไม่เกลียวเขาเรียกมาเกลียวเกลียวหญ้าครับแบบนี้เราเราเราฟันนะครับกิ่งไม้เนี่ยครับกิ่งไม้แบบนี้มันจะมันจะไม่หลุดกิ่งไม้มันจะไม่หลุดนะครับต้องต้องพกติดรถไว้ครับเข้าป่าเข้าสวนต้องพกติดรถไว้ครับมันมีประโยชน์มากครับเจ้าตัวนี้นะครับท่านผู้ชมไอ้สองตัวเนี่ยนะครับเวลาเข้าป่าเข้าสวนนะครับไอ้เจ้าตัวนี้ก็หาเวลาว่างรับแบบนี้ครับท่านผู้ชมไอ้เจ้าตัวนี้ก็รับแบบนี้ครับ นี่ก็ต้องเหลี่ยมนี้แบบเหลี่ยมนี้ก็ได้ครับนี่ครับ ต้องวางบน ท่อนไม้นะครับขอนไม้ทำแบบนี้ครับ หาขอนไม้มาครับท่านผู้ชม ขอนไม้ที่ เขาได้ทิ้งขว้างเราก็เก็บมานะครับ ส่วนอันนี้ก็ อาจารย์ตอนนี้ต้องต้องฝึกให้ถนัด ต้องฝึกให้ถนัดซ้ายถนัดขวาครับคุณผู้ชม ฝึกครับฝึกฝึกนี่ฝึก ผมยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับก็ต้องฝึกเอาครับคุณผู้ชม ฝึกแบบนี้ครับ ทำไปเรื่อยๆจน แล้วก็ จับดูว่าเขาคมเขาได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม จับคม จนกว่าเขาจะมีคมแล้วก็ เลิก เลิกรับนะครับท่านผู้ชม นี่ก็ต้องอยู่ว่างๆแล้วก็จะเข้าป่าเข้าสวนก็ วันนี้ว่างแล้วครับผมนะ <laughs> ก็หาเรื่องทำงานนะครับ เวลาไปใช้นางงานก็ได้ได้สบายครับ อ่า เขาจะมีโบราณเขาบอกว่า เป็นเป็นบทกลอนบอกว่า เข้าป่า อย่าลืมมีดลืมพร้านะครับท่านผู้ชมเขาพูดอย่างนี้นะครับคนโบราณนะ เข้าเคหาอย่าลืมลูกลืมเมียนะครับท่านผู้ชม <laughs> อย่าลืมลูกลืมภรรยานะครับเอ่อท่านผู้ชมก็ไปแปลครับว่าเป็นอย่างไรครับ พอดีทีมงานมาแล้วครับเอารถไปใช้งาน <laughs> ใช้งานสวนครับ คลิปนี้ก็คงจะลาไปก่อนครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ